ฮะ อีหยังนี่ โอ้ มาอีกตัวหนึ่ง <laughs> ฮะ <laughs> โอ้ย ได้อาบน้ำพร้อมมื้อนี้ อาบน้ำ อ้าว นี่อาบให้สี่โตนำแน่นี่ อ้าว แล่นหนี โอ้ย เห็นน้ำแล้วแล่นหนี โอ้ พุ้นน่ะ <laughs> อ้าว อาบน้ำ พุ้นน่ะ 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 เพิ่น เฮ้ย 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 แต่เบิ่งเพิ่นสิโดนน้ำ อ้าว <laughs> ได้อาบน้ำบ่ หืม ได้อาบน้ำบ่ <laughs> ย่างวนเลยทีนี้
เย็นเย็น ย่างมาแต่หน้าบ่น้อยนะ ปากจังปากมา
หมอคือสิฮ้อนหลาย
ฮ้อน มีแฮงแล้วบัด
มีแฮงแล้ว
น้ำเบิดสองคู่แม่มัน
เบ้ย คือสิหิวคัก
ยังอยู่บนน่ะ
หิวคักตี้นั่น
คู่ที่สามมัน
ปาด กินน้ำเบิดสามถัง คุณแม่ <laughs> คุณลูกนี่กินน้ำหรือยังเนี่ย ฮะ หรือว่ากินได้แต่นม
แม่แล้วนะ
หืม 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 แดด เออ เย้ย วันนี้ได้อาบน้ำด้วย พุ้นนะ พุ้นนะ
วันนี้แดดจัด
พุ้น มีหมู่ทั้งไก่ทั้งหมา อยู่นำกันเบิด
มองกันเอเรียอยู่นี่ดีนะ
<laughs> อยู่นำกันเบิด นั่นน่ะ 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 นั่นน่ะ
อยู่กับสัตว์คักๆ ไปอยู่
<laughs> พุ้น อีหยังนั่น ท่าอีหยังนั่น ฮะ
เย็นโอ้ย ไปนอนใต้ท้องเขา เขาสิเหยียบคอมึงละ มันก็ฮู้